ล้อไททันขอบ 17 นะครับ ติดยาง Bridgestone 245 65 R17 ปี 22 สภาพใหม่ๆ ถอดป้ายแดง มีเยอะเลยนะครับ ชุดนี้แม็กพร้อมยาง 18,500 บาทนะครับ 18,500 บาท ต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีนะครับผม สนใจโทรสอบถาม 0846923892 ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3 นะครับ ถอดป้ายแดงจากโชว์รูมนะครับ ใหม่ๆ ทุกล้อ ปี 22 แม็กพร้อมยาง 18,500 แยกยางอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับผม Bridgestone ปี 22 นะครับ เป็นเบอร์ 245 65 R17 Dueler HT 684 นะครับ สวยๆ ใหม่ๆ ไม่มีตำหนินะครับ สนใจสอบถามร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3 นะครับ 0846923892 นะครับผม